พูดคุยกับคุณกันหทัยศรัทธาผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์นะคะลูกค้ารายย่อยจากทางด้านของ CGS International ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณกันค่ะ
สวัสดีครับโอปป้า
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอยและสวัสดีคุณแทนครับนักลงทุนครับผม
ครับผม ตลาดหุ้นไทยครับ
ค่ะ
1,363 จุดนะครับ โดยรวมถือว่าทรงตัวได้ค่อนข้างดีทีเดียว เรามองตลาดต่อจากนี้ยังไงบ้างครับ เมื่อวานนี้ก็มีการประกาศ ตัวเลขของการส่งออกนะครับ ออกมาดีมากด้วยในเดือนกรกฎาคม เรามองว่าพอจะช่วยดันดัชนีต่อได้ไหมฮะ
ผมคิดว่าส่งออกตัวเลขที่ออกมาดีมันเป็น High Season นะครับแต่ว่า เราคิดว่าส่งออกที่ออกมาเนี่ย อาจจะเป็นจังหวะในการปรับพอร์ตขายหุ้นส่งออกทิ้งนะครับแล้วก็ไปเข้าหุ้นในประเทศเพราะว่า
อืม ครับ
ตั้งแต่วันที่ 14 สิงหานะครับก็หุ้นก็ขึ้นมาเยอะมากนะครับจากเรื่องของการที่ไม่มีสุญญากาศทางการเมือง หุ้นขึ้นจาก 1,280 มา 80 จุดอยู่ประมาณ 1,360 ตรงนี้ทะลุ 1,350 มาค่อนข้างสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถือว่ายังขึ้นไม่เยอะ แล้วก็ บาทก็แข็งด้วยแล้วเดี๋ยวมีเลือกตั้งสหรัฐเราเชื่อว่าอาจจะเป็นจังหวะในการทริมหุ้นส่งออกในพอร์ตออกไป
อืม
นะครับแล้วไปเข้าหุ้นในประเทศเพราะว่าจากที่เราลงมาเนี่ยเราลงมาตั้งแต่ 1,400 กว่าๆ 1,500 ลงมาตั้งถึง 1,200 ปลายๆเพราะนั้นมันขึ้นมาแค่ 80 จุดยังถือว่ายังทันครับแล้วเดี๋ยวจะมี
ครับ
เรื่องของงาน Thailand Focus วันนี้อีกเรื่องของการกระตุ้นรัฐบาลอะไรต่างๆผมเชื่อว่าตอนนี้เป็นจังหวะในการปรับ
ใช่
หุ้นส่งออกเข้ามาหุ้นในประเทศมากขึ้นครับ
อืม
ค่ะ หลายคนบอกว่าจังหวะแบบนี้เนี่ยนะคะกลายเป็นรอบขาขึ้นรอบใหม่แล้วก็อาจจะเป็นครั้งใหญ่ของตลาดหุ้นไทยด้วยเราหวังขนาดนั้นหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่า รอบใหญ่ไหมต้องดูฝีมือของรัฐบาลครับว่าเพราะว่าในงาน Vision for Thailand เนี่ยจะทำหลายเรื่องมากแต่ว่า
ครับ
ที่เป็นระยะสั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการแจกเงินสดในส่วนของ Digital Wallet ก่อนที่จะแจกกลุ่มเปราะบาง เราจะได้เห็นแล้วว่า เงินที่แจกไปเนี่ย มัน work ไหมเราจะเห็น feeling เหมือนคนละครึ่งอะครับที่ตอนนั้นมีมาตรการคนละครึ่งออกมาแล้วรู้สึกว่าพ่อค้าแม่ค้า happy เราจะเห็นอะไรแบบนั้นก่อนนี่จะแจกกลุ่มที่เป็นเปราะบางก่อนถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะนั้นเราจะเห็น sentiment ของตรงนี้ก่อนว่าการบริโภคมันกลับมาไหม นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าระยะสั้น 1,400 ไม่ยาก 1,400 ไม่ยากครับแต่ถ้าขึ้นเป็นทางยาวๆเนี่ยต้องดูหลายอย่างเพราะว่ามันจะมีเรื่องของปัจจัยต่างประเทศด้วยก็คือเฟด เพราะตอนนี้เฟดน่าจะลดดอกเบี้ยแน่นอนแล้วแต่ว่าคำถามคือจะลดเยอะลดน้อย
อืม
แต่ละคนคิดไม่เหมือนกันนะครับ
ครับแบบนี้เนี่ยเราแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างครับต้องมีการ rotate สลับตัวเล่นไปเรื่อยๆหรือเปล่าหรือว่าถือหุ้นไว้ยาวๆน่าจะดีกว่ากัน
ก็ถ้าเป็นหุ้นกลุ่มส่งออกเนี่ยจริงๆบางตัว งบยังไปต่อนะครับสำหรับไตรมาส 3 แต่ว่าด้วยการที่บาทแข็งค่าและมีเรื่องของดอกเบี้ยเฟดถ้าสมมุติเขากลับบอกว่าอาจจะลดไม่เยอะอะไรต่างๆแล้วเนี่ยผมว่าส่งออกเหมาะกับการเทรดหุ้นส่งออกเหมาะกับการเทรดเพราะฉะนั้นเนี่ย เราแนะนำเป็น trading delta แล้ววันนี้เดี๋ยวมีงบ NVIDIA อะไรต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าจะเล่น
ครับ
trading เทรด Delta ดีกว่าเล่นตามเทคนิคเล่นตาม earnings outlook เล่นตามเรื่องของปัจจัยเรื่องของดอกเบี้ยแต่ถ้าเป็นในประเทศผมว่าเนี่ยอาจจะต้องซื้อแล้วถือ กลางถึงยาวเพราะว่า ราคาหุ้นมันอยู่ข้างล่างนะครับหุ้นที่ผมคิดว่า เป็นหุ้นที่ซื้อแล้วถือกลางถึงยาวได้คือพวกค้าปลีกกับอสังหา นะครับความเสี่ยงก็คือเรื่องของน้ำท่วมซึ่งณตอนนี้ระดับน้ำอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่
อืม ครับ
ถึงปี54แต่ก็ต้องยอมรับว่าราคาหุ้นของอสังหาลงมาเยอะเหมือนกันในช่วงต้นปีที่ผ่านมา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราแนะนำ2ตัว safe ๆนะครับก็จะเป็น CRC กับ Land and House ผมว่า2 ตัวนี้ราคาอยู่ข้างล่างไม่ได้แพงเกินไปซื้อสะสมได้เป็นกลางถึงยาวครับ
ครับ ครับ อสังหาที่หลายคนกังวลว่าสต็อกยังเหลือบานเลยตรงนี้น่าจะตอบรับข่าวร้ายไปหมดแล้วผ่านราคาถูกไหมฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งครับแล้วที่เลือก Land and House เนี่ยเพราะว่าเขามีอสังหาในต่างประเทศเยอะแล้วก็มีห้าง Terminal 21 นะครับและเป็นตัวที่ Big Name ที่สุด ปัญหาเรื่องของหุ้นกู้หรือว่าอะไรต่างๆที่ตัวเล็กๆจะเจอเนี่ยผมว่า Land and House น่าจะเจอน้อยกว่าเป็นตัวที่ทุกคนก็รู้จัก Big Name ครับ Top 3 ของ Developer เมืองไทยแล้ว
ครับ
Yield ตอนนี้เข้าใจว่า Dividend Yield 9% ถึง 10% ถ้าซื้อตรงนี้แล้วหุ้นลงเราก็จะได้ปันผลค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแล้วตอนนั้น
อืม
Land and House เคยลงไปที่ประมาณ5บาทกว่าๆ
ครับ
สุดท้ายกลับมายืนได้ผมว่าตรงนี้เป็นสัญญาณที่ดี
ค่ะ ในช่วงเวลาที่เหลือของปีนี้เนี่ยนะคะ เรายังคงมีปัจจัยความเสี่ยงที่อาจจะต้องให้นักลงทุนได้ติดตามกันด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ปัจจัยเสี่ยงนะตอนนี้ที่ผมเห็นก็คือเรื่องของ ถดถอยไม่ถดถอยเนี่ยไม่กังวลละแต่กังวลเรื่องของว่า ตอนช่วงเลือกตั้งเนี่ย จะมีมาตรการอะไรหาเสียงอะไรรุนแรงออกมาหรือเปล่าเพราะถ้าสมมุติว่ามีมาตรการที่
อืม
อัดประเทศจีนเยอะ แน่นอนฮะไทยกับจีนลิงก์กันค่อนข้างเยอะมากทั้งสินค้าราคาถูกที่เข้ามาในประเทศไทยนักท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เพราะนั้นถ้าจีนกระทบเยอะ อาจจะมากระทบถึงไทยด้วยก็เป็นได้นะครับผมว่ากังวลเรื่องของช่วงหาเสียงเลือกตั้งซึ่งน่าจะเป็นช่วงประมาณเดือน 10เดือน9เดือน10ประมาณนี้จึงเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงอยากให้ขายทำกำไร
อืม
หุ้นส่งออกไปก่อน
อืม
หุ้นส่งออกขายทำกำไรก่อนนะครับแล้วเข้ามาถือหุ้นในประเทศซึ่งตอนนี้มันเริ่มฟื้นได้ละ 1,350 ดูแล้วยืนอยู่ครับ
ครับ โอเคได้จะลองปรับพอร์ตกันดูนะครับวันนี้ขอบคุณคุณกันนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ